ครับก็สวัสดีชาว YouTube แล้วก็ผู้ติดตามใน Facebook ทุกท่านด้วยครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nine on Street Channel นะครับ หาทำไปเรื่อยๆนะครับ Street HO วันนี้กลับมาในเรื่องราวของรถไฟนะครับ ของทางสายอเมริกากันนะ หรือว่า ยู เอส Railway ในขนาด หนึ่งต่อ แปดสิบเจ็ด หรือ HO Scale นั่นเองนะครับ ก็เป็นในเรื่องราวของรถไฟที่เป็น street หลักนะ ผมใช้คำว่า street ที่เป็น street หลัก ซึ่งเจาะกลุ่มครับเฉพาะกลุ่มที่ชื่นชอบเกี่ยวกับเรื่องของรถไฟอเมริกานะครับ หรือเป็นเหล่า fanning ของทางอเมริกาเขาแล้วก็เล่นเกี่ยวกับพวกสเกล HO อะไรประมาณนี้ และหรือ N scale ก็มีนะครับ ซึ่งบ้านเราก็ต้องยอมรับว่ามีมีเยอะอยู่เยอะพอสมควรนะแล้วก็ในส่วนของวันนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องราวของการเปิดกล่องนะครับรถจักรแบบหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งผมมีอยู่แล้วแหละนะครับ ในเรื่องของ EMD นะ บอกรุ่นเลยแล้วกันนะครับ มาจากค่ายนะครับ EMD นะครับ Electromotive Diesel นะครับ SD สี่สิบ สอง นั่นเองนะ ซึ่งปัจจุบันนี้เป็นรถ switcher ซะส่วนมาก ซึ่งใช้ในการสับเปลี่ยนในย่านของอรถไฟของสายการเดินรถ บี เอ็น เอส เอฟ นะครับ ซึ่งมีเห็นมีให้เห็นอยู่เยอะมากตามย่านใหญ่ๆนะแล้วก็ลายนี้ลาย เอ ที เอส เอฟ เนี่ยที่เป็น Yellow Bonnet เนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นเหลืองน้ำเงินเนี่ย ก็ยังคงมีให้เห็นอยู่ณปัจจุบันนี้ ถึงแม้ว่าลายมันจะเก่าไปบ้างนะ ก็จริงๆแล้วผมก็อยากให้เขา repaint ใหม่ให้มันแบบเหมือนเดิมเงี้ยแล้วก็สีสวยหน่อยแล้วก็ใส่โลโก้ บี เอ็น เอส เอฟ อะไรของเขาไป แต่เขาไม่สายการเดินรถนี้เขาไม่ทำลายอะไรแปลกๆออกมาเลยนะ ถ้าเกิดคนที่ติดตาม ยู เอส Railway จะเห็นเยอะและเห็นได้ชัดมาก แล้วก็จะตั้งคำถามเหมือนผมว่าไอ้ ซี เอส เอ็กซ์ เขายังทำลายพิเศษของเขาออกมานะครับ แล้วก็ Union Pacific นี่จะเห็นอยู่เยอะมากนะครับสำหรับลาย Limited ของเขานะ แล้วก็ในส่วนของ เอ็น เอส นะ Norfolk Southern ก็มีนะครับลายลายที่เป็นเขาทำ paint scheme ออกมาที่เป็นลาย special ลายพิเศษของเขา แต่จะมีอยู่สายหนึ่งเนี่ยแล้วเป็นสายใหญ่ด้วยนะ ก็คือ บี เอ็น เอส เอฟ เนี่ยแหละเขาจะมีลายอยู่ลายเดียวที่พิเศษออกมาก็คือเป็นลายลายอ่ายี่สิบห้า ปี anniversary ของเขาอะนะครับ ซึ่ง บี เอ็น เอส บี เอ็น เอส เอฟ เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขามีมามากกว่า ยี่สิบห้า ปี แต่การที่เขาตั้งเป็น ยี่สิบห้า ปีออกมาเนี่ยเป็นการควบรวมหลายๆสายไม่ว่าจะเป็น short line หรือ long line เนี่ย long line จะเป็นสายนี้ครับ เอ ที เอส เอฟ เนี่ยนะครับ Atopeka อ่า Atchison Topeka and Santa Fe นะเนี่ยชื่อเต็มของเขาผมอ่านผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็รวมกับอ่า บี เอ็น นะครับที่เป็นสายใหญ่ของเขาก็คือ Burlington Northern ที่เป็นหัวสีเขียวๆดำๆนะครับ เขียวคาดดำนั่นแหละนะครับ ซึ่งเขาจะรวมกันมาแล้วก็ทำลายเนี้ยออกมาลายเดียวแล้วก็ไม่เห็นอีกเลยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว เอ ที เอส เอฟ เนี่ยเขาจะมีอยู่ สอง ลายหลักๆ ก็คือเป็น Yellow Bonnet ซึ่งจะไปอยู่ในพวก short line สั้นๆอ่าหรือรถที่เป็นรถรถขนาดอ่ารถรถจักรขนาดกลางลงไปจนถึงเล็กนะครับ ส่วน Red War Bonnet Red War Bonnet ก็จะเป็น ลายสีแดงๆ หัวแดงๆนะครับ แล้วก็ตัวรถจะเป็นสีเทาๆนะครับ อันนั้นเนี่ยจะอยู่บนพวก roadster ที่วิ่งระยะไกลๆ ก็คือเป็นรถจักรขนาดใหญ่ นะครับ ขนาดใหญ่เลยที่ ไว้สำหรับลากโดยเฉพาะ ซึ่งจริงๆแล้วลายนี้ ในสมัยหนึ่งหรือก่อนหน้านี้เขาก็เป็นรถที่ดึงเขาเรียกว่าทำขบวนระยะไกลเหมือนกันนะครับสำหรับ เอส ดี สี่สิบ สอง เนี่ยแต่เขาจะเอามาผุกันแบบหลายหัวมากนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองมันสูงนะเขาก็เลยพัฒนามาเป็น roadster ที่เป็นคันใหญ่ๆ อย่างทุกวันนี้ที่เห็นก็คือจะเป็นอ่า Dash แปด Dash เก้า หรือว่าจะเป็น เอส ดี เจ็ดสิบ เอ ซี อี อะไรพวกนี้แล้วก็ล่าสุดที่ค่อนข้างที่จะโด่งดังแล้วก็ประหยัดน้ำมันได้มากที่สุดก็จะเป็น อี ที ก็คือ Tier โฟร์ นะครับ อี ที สี่สิบสี่ อ่า เอ เอช อะไรพวกนี้ประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวมาดูรายละเอียดตรงนี้ผมก็พูดเยอะอีกแล้วนะพูดลืมหายไปนานพูดเยอะเลยนะครับ วันนี้ก็จะมาในรูปแบบของแบรนด์นะครับ เอช โอ Scale มาในแบรนด์ของ Scale Train นะครับ Scale Train Rivet Culture นะครับ เป็นรุ่นที่เป็นรุ่นรายละเอียดที่ค่อนข้างสูงที่สุดของค่าย Scale Train แล้วเดี๋ยววันนี้เรามาดูครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงและเพิ่มเติมอะไรลงไปบ้างสำหรับ เอ เอส ยู Loksound เวอร์ชันห้า แล้วก็ ตัว เอส ดี สี่สิบ สอง ที่มาในเวอร์ชั่นล่าสุดนี้ของทาง Scale Train เดี๋ยวมาดูกันครับอาจจะอาจจะซ้ำหน่อยก่อนหน้านั้น แต่วันนี้ผมเชื่อว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงมาแน่นอน หรืออาจจะเพิ่มอะไรเข้ามานะครับ ในเรื่องของไฟด้วย ก็เดี๋ยวลองดูกันครับ มาในมุมเดิมนะครับ เริ่มเลยนะว่าเป็นอย่างไรบ้าง สิ่งแรกนะครับที่เปลี่ยนไปได้อย่างเห็นได้ชัดแล้วก็คือในเรื่องของเอา brake manual นะครับ ก็คือเป็นตัวแบบ ทำมาแล้วปรับปรุงมาแล้วนะครับ แล้วก็ เขียนระบุไว้ชัดว่าเป็น chipset ของอะไรครับ เป็นล็อกเอ่อเป็น Loksound นะตรงนี้ แล้วก็เท่าที่ผมดูก็จะเป็นเวอร์ชันที่ ห้า แล้ว แล้วข้างในนี้นะครับก็จะมีรายละเอียดนะครับ เรื่องของตัวโมเดล handling handling นะครับ แล้วก็มีการแนะนำนะครับ การ remove from packing นะครับ การให้คำแนะนำต่างๆ ซึ่ง ตรงเนี้ยเขาให้เขาเพิ่งมีมาให้ในเวอร์ชันนี้นะครับ เอ่อเท่าที่ดูแล้วก็จะมีในเรื่องของฟังก์ชัน แล้วก็ดูในของส่วน dip switch ต่างๆเนี่ยที่ไว้ใช้สำหรับการปรับและตั้งค่าเชิงลึกนะ ตรงนี้นะครับเขาก็มีเขียนแนะนำไว้ด้วย ในส่วนของตัว Sound Sound Slot Volume Chart ตัวนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปตั้งเสียง Volume เสียงนะครับ แล้วก็จะมีบอกไว้ว่า ซี วี ที่เท่าไหร่นะฮะ อันนี้คือเชิงลึกเลยนะ ซึ่งเมื่อก่อนนี้เขาไม่มีนะครับ เมื่อก่อนนี้เราจะต้องไปดูในเว็บไซต์อย่างเดียว เขาจะมีลิงก์ไว้ให้ ก็กดพิมพ์ลิงก์เข้าไปอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็นี่คือฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันชาร์ตมีอะไรบ้างนะ แล้วก็จะมีในส่วนของการเปลี่ยนเสียงเห็นไหม เปลี่ยนเสียง มีแตร มี horn เนี่ยก็จะมีการระบุไว้ว่าเปลี่ยนเสียงอย่างไรนะครับ ก็จะมี ซี วี บอกไว้นะครับ แล้วก็ Dislike ไฟที่กระพริบข้างหน้านะ ที่เป็นสัญญาณ ซึ่งจริงๆแล้วในสายการเดินรถของ อ่า บี เอ็น เอส เอฟ แล้วก็ เอ ที เอส เอฟ Burlington Northern อะไรพวกนี้เขาจะไม่มี Dislike นะครับ ก็คือเป็นเป็นไฟส่อง Dislike ธรรมดาที่ไม่ไม่ไม่กระพริบกระพริบไม่ได้นั่นเองนะนะครับ เนี่ยก็จะมีทั้งหมด อ่าสามสิบหนึ่งฟังก์ชันเยอะมากเลยทีเดียวกดกันไม่หวัดไม่ไหวนะครับ ในส่วนของฝั่งนี้ก็จะมีเรื่องของ Class Light เนี่ยเขาจะมีไล่ลายเป็นลายฟังก์ชันเลยนะครับ เอฟ ศูนย์ Headlight คืออะไรยังไงนะ แล้วก็ Dynamic Brake นะครับ แล้วก็ Class Light เนี่ยก็จะมีระบุไว้อีกว่า เห็นไหมครับ ระบุไว้อีกว่า Green เนี่ยเป็นอะไรนะครับเขาใช้กับอะไรบ้างนะครับ แล้วก็สีขาวไม่ได้ uh not showing in the timetable นะครับ ก็ไม่ได้ใช้งานนะครับ ส่วนสีแดงเนี่ยก็จะเป็น reverse move pressure ก็คือเป็นการดัน สีแดงเนี่ยคือเป็นรถปิดท้ายขบวนหรือเป็น ดี พี ยู นะครับ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ เอฟ หก Dislike เดี๋ยวนี้เขาก็จะมีบอกเลยว่าแก้ Dislike ยังไงนะครับ เนี่ย เนี่ยเขาจะมีบอกหมด ซึ่งมันมันมันต่างจากรอบก่อนๆนี้เขาไม่มีนะครับ อ่า แล้วก็จะมีเรื่องของตัว อี เอส ยู Power Pack Power Pack ในที่นี้คือเป็นตัวพลังงานสำรองชั่วขณะที่อยู่ในตัวรถนะครับ อันนี้ก็จะมีรูปติดตั้งและแถมมาให้ด้วย เนี่ย อ่า Digitrax อันนี้เป็น Digitrax เกี่ยวกับเรื่องของโปรแกรม ซี วี นะครับ Digitrax ก็คือเป็นตัวอ่า Cab Controller นะของ Digitrax นะครับ เนี่ยมีหมดโปรแกรมอะไร ซึ่งผมก็มันลงลึกไปนะครับ ผมก็เลยไม่อยากไปนั่นไป แล้วก็หน้าสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของ horn horn เนี่ยก็จะมีอยู่ว่ากี่เสียงกี่อะไรบ้าง เยอะมาก แล้วก็มาจนถึงตัวระฆังก็จะมีกี่เสียงกี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เยอะอยู่พอสมควรก็สามารถมาตั้งค่าที่ตรงนี้ได้นั่นเองนะครับ ก็วันนี้จะเป็นในลักษณะนี้ในส่วนของ Operate Manual นะครับ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดตัวรถ รายละเอียดตัวรถนะครับ ตามสไตล์ Scale Train นะ เรารู้กันอยู่ ลูดออกมา มือไม้สั่น มือไม้อย่าสั่น ทุกครั้งเลยจริงๆผมเนี่ย อ่ะนะครับก็จะมีตัวรองถักล้อมาให้ด้วย สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นได้แล้วอย่างหนึ่งเลยนะครับ ก็คือที่เขาเปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มเติมเข้ามา เออผมลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งตัวนี้เป็นตัว short nose นะครับนี่ short nose คือตัวนี้ จมูกเขาจะสั้นนะ ถ้าเกิดเป็นตัว long nose จะเป็นจะเป็นฝั่งนี้ครับ อันนี้เขาเรียกว่า long nose เห็นไหมจมูกเขาจะยาวนะครับ อันนี้จมูกสั้นเห็นไหมครับ นะพื้นที่พื้นที่ตรงนี้จะต่างกันเห็นไหมนะก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ รายละเอียด detail อย่างที่เราเห็นก็คือที่มีเพิ่มเข้ามาในส่วนของส่วนสีล้อตรงนี้เขาตีสีสนิมมาให้แล้วเห็นไหมครับ ตีสีสนิมมาให้เลยในของในส่วนของ Scaletrain นะครับ ด้านหลัง เหมือนกันนะ ตัวนี้เนี่ย cab bearing เนี่ยไม่มีนะครับตัว cab bearing ทั้งซ้ายและขวาเนี่ยเขาไม่ได้ไม่ไม่ไม่มี cab bearing จริงๆมันหมุนอยู่ข้างใน แต่ detail มันคงลึกไปนะครับ Scaletrain ทำมาขนาดนี้ผมว่าก็ก็ดีสุดๆแล้วล่ะครับนะ นี่คือด้านหลัง การ paint ลายของเขาสวยงามคมชัดมากนะครับ แล้วตัวหนังสือก็คือยังเนี่ยลองดูดีๆ เล็กมากเลยนะ แต่ก็คือยังสามารถมองเห็นอยู่เห็นไหม ดูดิเห็นไหมครับนะ นี่ด้านหน้านี้ก็จะมีเขียนว่า Brass Town อ่ะนี่อันนี้ Brass Town นี่คือเมืองที่เขาเอ่อคือย่านที่เขาประจำการอยู่นะครับ นะ คือเป็นสายอ่ะสายที่เขาวิ่งอยู่นะครับ แล้วก็ ในส่วนของหน้าต่างตรงนี้อ่าก็เปิดได้ปิดได้ แล้วก็ด้านในนี้ก็จะเป็นตัว Cab Controller นะครับก็ มองเนี่ยเขาเก็บ detail ข้างในมาให้ด้วย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราจะมองยากนิดนึงนะครับ ด้านหน้า สวยงามไม่มี disc light นะครับ แต่มี cast light มาให้ cast light อยู่ด้านนี้ ด้านหลัง cast light ไม่มีนะครับ มีแต่ด้านหน้าอย่างเดียว นะ อ่ะนี่คือเบื้องต้นเป็นประมาณนี้นะครับ ด้านบนก็จะมีเรื่องของ ตัวนี้น่าจะเป็น Air Conditioner นะครับ แล้วก็จริงๆเขาจะต้องมีเสาอากาศ หรือเป็นตัวดาวเทียม ถ้าใครรู้บอกได้นะครับ ผมไม่ชัวร์จริงๆอันนี้นะ อันนี้ beacon light เป็นไฟหมุน เป็น strobe light นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองลงรางดูฟังเสียงแล้วก็ดู detail กันฮะ อ่ะตอนนี้ผมก็ได้ดำเนินการลงไปที่รางเรียบร้อยแล้ว แล้วผม on ระบบแล้วนะครับ ตอนนี้ สังเกตดูนี่คือข้อข้อเด่นหรือจุดเด่นของ อี เอส ยู เลยนะครับ ก็คือ Loksound เนี่ยลงรางไปแล้วเสียงเขาจะยังไม่ดังเหมือนสึนามิอย่างที่ผมบอกไปนะครับ เราต้องดำเนินการสตาร์ทเครื่องยนต์ก่อนนะครับ โดยกดฟังก์ชัน เอฟ แปด เสียงเพราะมาก นี่คือสิ่งที่ อี เอส ยู เวอร์ชันห้า แก้ไขมาแล้วในเรื่องของ sound นะครับ เสียงเครื่องยนต์ ปกติแล้วเนี่ยเรากดมาเนี่ย เอฟ แปด จะมีหน่วงนิดนึงนะครับ แต่อันนี้ผมกดแล้วติดขึ้นมาทันทีเลยนะ อันดับแรกนี่คือสิ่งที่ผมเห็นแล้วอย่างชัดเจน สิ่งที่สองอย่างที่สองที่ผมเห็นอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือถ้าลองสังเกตดีๆครับ ก็จะมีทาง walkway light ด้วย นี่ด้านหน้าตรงนี้ เห็นไหมครับ จริงๆมันไม่ได้กระพริบนะครับ ไม่ได้กระพริบนะ จริงๆแล้วไม่ได้กระพริบอยู่ มันน่าจะเป็นว่าเพราะเพราะผ่านกล้องนะครับ เลยเห็นว่ามันเหมือนกระพริบอยู่เห็นไหม แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้กระพริบนะครับ นี่คือสิ่งแรกที่เห็น ถ้ามีด้านหน้าแล้วด้านหลังเป็นยังไง มีไหม ลองดูสิ โอเค เห็นไหมครับ ด้านหลังก็มีด้วยเช่นกันนะ และ ตรง step ก็คือทางขึ้นบันได นี่คือความเปลี่ยนแปลงหรือว่าจุดที่เขาแก้ไขและปรับเปลี่ยนมาใน Scaletrain นะครับ เอส ดี สี่สิบ สอง ในเวอร์ชันล่าสุดนี้นะ เห็นไหม มันไม่จริงๆเขาไม่ได้กระพริบนะ ถ้าเห็นปกตินะก็จะเป็น มันน่าจะอยู่ที่ frame rate นะครับ ทีนี้ ฝั่งซ้าย นะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยมีแน่นอนแล้วไฟ เดี๋ยว ลองลองส่องทางด้านขวา ด้านขวา ด้านขวานี่ไม่มีอะไรนะนะครับ walkway light ไม่มีนะ จะมีด้านหน้า ด้านซ้ายแล้วก็ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะชัดเจนมาก ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ นะครับนี่คือสิ่งที่เขาใส่เพิ่มเข้ามานะครับในในเวอร์ชันล่าสุดนี้นะครับ ถือว่าสวยงามนะ แล้วก็สมจริงขึ้นเยอะเลยนะครับ ฟังก์ชันที่หนึ่งผมจะเริ่มไล่ไปจากที่ศูนย์ไปก่อนก็แล้วกันศูนย์นะครับ ก็แน่นอนครับจะเป็นไฟหน้า reverse reverse ถอยหลังไฟท้ายก็จะติดนะครับ อย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันที่หนึ่ง เสียงระฆัง ระฆังก็จะเป็นระฆังแบบ ระฆังแบบเก่านะครับนี่จะอยู่ตรงนี้ นะครับ ฟังก์ชันที่สอง เวอร์ชั่นล่าสุดนะครับ สิ่งที่ผมสัมผัสได้อย่างนี้ก็คือเสียงแตรเขาจะมีความกังวานเหมือนจริง มากยิ่งขึ้นและเสียงไม่แตกนะครับ อันนี้คือผมพูดแบบ ในฐานะที่ผมฟังมาสองสามคันก่อนหน้านั้นนะครับ อย่างคันนู้นนะก็จะมีความแตกอยู่บ้างของเสียง แต่ว่ายังไม่หนักมาก แต่คันนี้ที่มันเวอร์ชันล่าสุดเวอร์ชันใหม่เนี่ยก็คือทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ สีขาว เขียว สีแดงนะครับ แล้วก็ปิดนะ นี่คือ เอฟ ห้า นะครับ เอฟ สาม ที่ได้ยินนี่คือ เอฟ สาม นี่คือเป็นเสียงเบรกมือนะครับ เบรกมือด้านหน้าตรงนี้ นะครับ ก็ เปลี่ยนจาก coupling นะ coupling มาเป็นเสียงเบรกมือแทนสำหรับ เอฟ สาม นะครับ ส่วน เอฟ สี่ เอฟ สี่ จะเป็น Dynamic Brake ต้องขยับรถครับ เราจะได้ยินเสียง Dynamic Brake ไม่ดังมาก นะใกล้เกินถอยไปนิดนึง ถอยหลังนะครับ โอเค สิ่งหนึ่งที่ผมสัมผัสได้อย่างหนึ่งก็คือความ smooth ของมอเตอร์ การออกตัวนะครับ step หนึ่ง step สองนี่เราดูแทบไม่รู้เลยนะครับว่าเรากดหนึ่งหรือสองนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูอีกทีหนึ่ง นะครับในส่วนของ เอฟ สี่ เสียง Dynamic Brake เสียง Dynamic Brake จะค่อนข้างที่จะเบาแต่ว่าได้ยินอยู่ ถ้าฟังดีๆจะได้ยินเสียงอยู่นะครับ เอฟ ห้า เมื่อกี้ไปแล้วเรื่องของ clutch slide ทีนี้ดู เอฟ หก มีอะไรไหม เอฟ หก นี่ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เอฟ หก แต่ผม ดูในคู่มือนะเขาบอกว่ามีอยู่นะ นะครับ ตามด้วย เอฟ เจ็ด เอฟ เจ็ด จะเป็น strobe light ด้านบน เห็นไหมครับ strobe light ก็จริงๆแล้วมันสามารถตั้งค่าได้ แต่ไฟค่อนข้างชัด ชัดกว่าฝั่งนู้นนะ ชัดกว่าของเวอร์ชันเก่านะครับ เวอร์ชันนี้มาไฟสว่างชัดชัดเจนดีมากนะครับ เอฟ เจ็ด นะ ส่วน เอฟ แปด ก็เป็นดับเครื่อง นะ เอฟ เก้า ก็เป็นในส่วนของ จะเป็นส่วนของ หรี่หรือไงเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าคู่มือผมเก็บไปแล้ว หลักๆจะใช้อยู่เท่านี้นะครับ ผมก็จะไม่กดเยอะ เพราะถ้ากดเยอะมากๆเข้า เดี๋ยวคลิปจะยาวมากเลยทีเดียวนะฮะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับสำหรับ ฟังก์ชันเสียงนะครับ ในเรื่องของเสียงที่ปรับปรุงมาดีขึ้น อันนี้ผมยืนยันได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของไฟ ไฟที่มี walkway light เสริมเข้ามาให้ด้วยนะฮะ เนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้ก็สว่างอยู่เหมือนกันนะ เห็นไหม แสงสะท้อนจากนิ้วผมเนี่ยเห็นไหมครับ นะสว่างอยู่นะฮะ ถือว่าใช้ได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยว มาลองดูเรื่องของตะขอพ่วงกันครับ ตะขอพ่วงนะครับ ก็จากค่ายแรกก่อนเลยก็จะเป็นของ Arten นะครับ เดี๋ยวดูกันว่าเป็นยังไงนะ เพราะว่าใกล้เคียงกันที่สุดแล้ว ในเรื่องของตะขอของ Arten แล้วก็ Scaletrain นะครับ ความสูงถือว่าใช้ได้ พอดีนะ พอดีเป๊ะเลยนะครับ นี้ดูด้านหลัง ด้านหลังนะครับ โอ้เป๊ะ อ่า อาจจะมีสูงกว่านิดหน่อย นะทีนี้เดี๋ยวลองไปดูอีกค่ายหนึ่ง ก็คือ อีกค่ายหนึ่งก็คือของ Welter นะครับ เดี๋ยวลองดูนะ ของ Scaletrain ผม ผมขออนุญาตผ่านเลยนะ เพราะว่าเขามาด้วยกันน่ะ ค่อนข้างที่จะเป๊ะอยู่แล้วนะครับสำหรับค่ายเดียวกัน Welter ก็พอดีเป๊ะ นะครับ ไม่ไม่หลุดแน่นอนในกรณีหลังเต่านะ ถือว่าผ่านนะครับในเรื่องของตะขอ ถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของ step มอเตอร์นะ อย่างที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้นี้ในเรื่องของ ของความ smooth นะครับ ใน step แต่ละ step เป็นอย่างไร เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ step ที่หนึ่งนะครับ นิ่มมากนะ นิ่มเลยนะ ไม่มีกระโตกกระตาก สอง สาม สี่ แล้วก็ห้านะครับ Sound Effect มีเสียงเบรกมาด้วยนะครับ ถ้าได้ยินเมื่อกี้นี้นะ ค่อนข้างที่จะดีมาก เสียงตอนเร่งเครื่องลำโพงหรือเสียงไม่มีแตกแล้วนะครับ ไม่แตกเลยนะ ถือว่าดีมากๆนะครับ ในการปรับปรุงมารอบนี้ของเขานะ เสียงเดี๋ยวอีกนิดนึง เสียงสับเกียร์เมื่อกี้นี้ สับคันโยก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะลองสับเดินหน้าดูก่อน เดินหน้าแล้ว นะได้ยินเสียงไหมต้องต้องฟังดีๆ อืม อ่ะเห็นไหม เสียงสับถอยหลัง คือ เขาใส่มาด้วยอ่ะนะเขาใส่ detail ตรงนี้ลงมาด้วย ซึ่ง ก็โอเคนะ ผมถือว่าใช้ได้เลยนะ เดี๋ยวทีนี้ผมจะลองลองถอยแบบเงียบเสียงดู ผมจะดับเครื่องก่อนครับ สเต็ปที่หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า มอเตอร์เงียบมาก นะครับ แทบจะไม่ไม่ได้ยินเสียงเลย ถือว่ามอเตอร์เงียบดีมาก แล้วก็สิ่งหนึ่งเลยที่เขา เขาใส่ใจลงมาก็คือเวลาที่เราดับเครื่องหรือกด เอฟ แปด ที่จะ stop engine ไปแล้วเนี่ย จากตอนแรกที่เวลาสตาร์ทเครื่องเขาจะต้องหน่วงก่อนนะครับ หน่วงเพื่อที่เหมือนจะว่าเร่งเครื่องยนต์ขึ้นมาแล้วรถถึงจะเดินหน้าหรือเคลื่อนที่ แต่พอเราดับเครื่องไปแล้วปุ๊บเนี่ยเรากดเลขหนึ่งปุ๊บเขาถอยเลยครับ ไม่มีหน่วงเหมือนกับเวอร์ชั่นก่อนๆนะครับ อันนี้นี่คือปรับปรุงมาแล้วแน่นอนครับ เนี่ยผมกดนี่ตอนนี้เดินหน้าผมกดปุ๊บ เขาวิ่งเลยเห็นไหมครับ เห็นไหม กดแล้ววิ่งเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดตอนที่เขาสตาร์ทเครื่องอยู่ เขาจะมีการหน่วงนิดนึง อ่ะเดี๋ยวผมลองดูนะครับ อ่ะตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องแล้ว ซูมเข้าไปใกล้ๆ อ่ะ ผมจะลองกดเดินหน้าดูนะครับ กดแล้วนะครับ เดินหน้าแล้ว อ่าเห็นไหมครับ เขาจะต้องเร่งเครื่องขึ้นมาก่อน คือหน่วงนิดนึงเพื่อที่จะขยับเดินหน้า นี่คือเป็นส่วนหนึ่งที่ อี เอส ยู Loksound เขาดำเนินการ ใส่ในรายละเอียดตรงนี้ลงไปด้วยนะครับ ในของในส่วนของ Scaletrain นะ ก็ให้ อี เอส ยู เขาทำออกมา ผมมองว่าดีมากๆ แล้วก็มอเตอร์เงียบขึ้นเยอะนะครับ เงียบเงียบพอสมควรเลย ก็สมราคาครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้ คันนี้สมราคาในตระกูล เอส ดี สี่ เอส ดี สี่สิบขีดสองนะ ถ้าถามผมนะครับ ทีนี้ลองดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ว่าเมื่อกี้นี้เขาระบุไว้ว่าเป็น power pack นะครับ Train power pack ที่อยู่ข้างในเนี้ยเขาจะมีตัวการเก็บประจุของเขาอยู่สักระยะหนึ่ง ในกรณีที่เรายกตัวรถขึ้นนะครับ ผมจะไม่ได้ยกขึ้นนะ ผมจะแค่ยกแค่นี้ หนึ่ง สอง สาม ประมาณสี่วินะครับ เมื่อกี้ผมนับช้าไปนิดนึงประมาณสี่วิ แล้วรถถึงจะดับนะครับ นะ วางลงไปก็จะเงียบนะครับ เราก็ถึงจะดำเนินการทำอะไรได้ก็คือ กดปิดฟังก์ชันทั้งหมด แล้วลองสตาร์ทใหม่ นะถึงจะกลับมาทำงานเหมือนเดิมนะครับ power pack ที่มีอยู่ในตัวสรุปแล้วคือประมาณสี่วินะครับ เมื่อกี้ผมนับช้าไปนิดนึง สี่วินาที ตัวรถถึงจะดับนะครับ อ่ะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ในรายละเอียดทั้งหมดนะครับ เกี่ยวกับ เอส ดี สี่สิบ ขีดสอง จากค่าย Scale Train Rebel Culture ในวันนี้ครับ เอาละครับและนั่นก็คือทั้งหมดนะครับสำหรับการเปิดกล่องแล้วก็รีวิวเจ้ารถจักรดีเซลไฟฟ้านะครับ อี เอ็ม ดี นะครับ เอส ดี สี่สิบ ขีดสอง นะครับจากค่ายนะฮะจากค่าย เอช โอ Scale จากค่าย Scale Train นะครับในเวอร์ชัน Rebirth Culture ซึ่งรายละเอียดก็เป็นอย่างที่ทุกท่านได้เห็นกันไป แล้วก็การปรับปรุงที่ปรับปรุงมาค่อนข้างได้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเวอร์ชันก่อนๆพอสมควรนะสำหรับผมนะครับและนั่นคือทั้งหมดครับสำหรับ Nine on Street Channel หาทำมันไปเรื่อยนะครับ Street HO วันนี้ก็หมดเวลาลงเพียงเท่านี้ ในตอนหน้าเนี่ยเราจะมาทำอะไรกันอีกก็ฝากทุกท่านติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีเลยครับ